สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้ามาเด้อจ้ะเด้อวันหยุดหาทำกับข้าวกินจ้ะทุกคนมาเด้อ Bonjour mes amis français มาเด้อปุระอบไก่ <laughs> สุกลายจนว่าขาหักพี่น้อง <laughs> มาเด้อจ้ะเด้อวันหยุดอบไก่โอ้ผู้หลักขาหลุดแล้วพี่น้อง <laughs> วันนี้ยกกระเบิงอยู่บางหันพี่กับขาหลุดเบิ่งแน่กว่า บักเอ็ด ฮ้อนฮ้อนโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน แซ่บ แซ่บเล็บหลุดพี่น้องจ้ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ส้มตำก็มาจ้าส้มตำโรยเม็ดกระถินจ้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆน้ำกัน ผักมาเป็นสวน ดูผักกระเสียแก่ผักสลัดมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆน้ำกันจ้า ขาดไม่ได้คือข้าวเหนียว <laughs> มาพี่น้องจ้าหิวแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ หิวหิว พักเที่ยงจ้า พักเที่ยงว่าสั่นตอนเที่ยงแล้ววันเที่ยงดอกยังจากนาทีบู10 นาทีกว่านี่แหละแต่อยาก แต่หิวพี่น้องจ้า เมื่อนี้ฝนตกโอ้สุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด วันติฝรั่งเศสฝนบ่ตกโดนแล้วพี่น้องจ้ามึงดูป่ะเต็มถาด เพื่อนสาวโนโน่มาฝากเขาก็ฝาก เพื่อนก็ดีดีพี่น้องเอ้ย กินเขาบ้านเขานั่นแหละ เขาบอกว่าฝากเครื่องไว้อู้ห้อน อู้ร้อนจัง โอ้โห ร้อนพี่น้องโอ้ ใหญ่ดีมาก <laughs> มามามาจะมา กินง่ายอยู่ง่ายชีวิตในฝรั่งเศส กินไปคุยไปคือเก่าพี่น้องจ้ะ เดิมเด้อ ว่านี่เฮ็ดคลิปอัน คุยเรื่องนั่นเนาะคุยเรื่องอัน คัน กินไปคุยไป แซ่บพี่น้องเลย หมักไว้แต่เมื่อคืนนี่ มันก็มีทางมือ อบแล้วมันออก ก็เลยมันหลัด มันค่อยบ่แห้งอะไร เยี่ยมเยี่ยม กินก่อนเดี๋ยวสิบอกสู้ฟัง อยู่ ผักเนี่ยหมูมาให้เนาะหมูเห่าฝาก เบิดสุยาง ไม่อย่างเก็บให้เบิด หมูได้ คนไทย มาหวานหมา หั่นได้กินปลาแดก ได้กินส้มตำ หัวเขียว ฝรั่งเศสยังห่อนอยู่พี่น้อง เปิดพัดลมเนี่ย เปิดพัดลมทางปืดๆอยู่เนี่ย โอ้ไปไปจะมาบ่ได้เอิ้น เอิ้นแต่คนไม่ได้เอิ้นแมลงวัน กวนใจ นี่ใช่ไหม เกีย ครับ เพราะว่า คันเป็นพื้นผมร่วงนะพี่น้องจ้า สาเหตุก็ที่แม่นกินนั่นกระเทียมพริกไทยนั่นแหละ ยายศิริพรกินหลาย มันไปต้านยาที่ยายศิริพรกินพี่น้องยา มันก็ให้ผลบวมผมร่วง แพ้เป็นพื้น ก็เลยเขากิน ได้ประมาณเดือนหนึ่งตามที่เริ่มผมร่วงก็กินต่ออยู่กินต่ออยู่ เดือนหนึ่งเลยเขากินผมร่วงหลาย หมอบอกว่าเธอต้องกินอะไรสักอย่าง ไปต้านยามา ให้ผมร่วง ให้เป็นผื่นขึ้นเป็นคันขึ้นมา กินยังกระทั่งพี่น้อง กินเยอะไปก็เป็นพิษต่อร่างกายกระดิ่งขออภัย เป็นพิษต่อร่างกาย กินหลายเกินเหตุมันไปต้านยามันก็เลยเหตุให้เขาแพ้ นี่แหละเป็นอุทาหรณ์นะพี่น้องเออกินไปคุยไป ให้เขากินยา อย่าไปกินยังซุ่มซี่ซุ่มหามันอันตราย ให้ผมร่วงได้ เดี๋ยววันที่12นี่สินัดหมอไปหาหมอ เขาเอิ้นหมอแดกมาโต หมอผิวหนังหมอผมหมออย่างว่าไปหมอผิวหนังจ้ะ เนาะ พอยายสมมติกินยา น้ำตาลไม่ให้น้ำตาลขึ้นเดี๋ยวจะเป็นเบาหวาน แต่ว่ากับพระได้เป็นดอกในกลุ่มเสี่ยงซื้อพี่น้องจ้ะ ก็ต้องกินยาบ่ให้มันขึ้นที่หน้าน้ำตาลนะ ก็บ่ถึงขั้นว่าเป็นเบาหวานดอก แล้วก็ไขมัน โคเลสเตอรอล ต้องกินอย่างระวัง นี่แหละเล่าสู่พี่น้องฟังเลยเด้อ เนี่ยสาเหตุผมร่วง คือกินยาไปตะกินนั่น กระเทียมพริกไทยเยอะเกินไป มันไปต้านยา ก็เลยไม่ดีต่อร่างกาย ฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อ ใครกินยาอย่าไปกินสุ่มสี่สุ่มห้า ร่างกายแต่ละคนบ่คือกัน ผู้ใดเพิ่นบ่กินยา ก็ถือว่าโอเคก็กินได้ แต่กินหลายเกินเหตุก็บ่ดีจ้ะ เป็นโทษต่อร่างกาย ยังวันไหม สนุกกินผักกระถินพี่น้องเอ้ย เลี้ยงนั่นก็จบไปแล้วเนาะ ทั้งแมงวันทั้งมิ่มแบบนี้แหละพี่น้องจ้ะ <laughs> มิ่มก็มา ทำมาอยากคักเนาะ มืดเด้พี่น้องยายศิริพรเปิดไฟเด้อ มืด อากาศเป็นครึมๆมืดฝนตก ไก่เปียดี หมักไว้แต่เมื่อคืนนี่ เอาพริกเข้าเกลือเข้าขิงถือใจครับ นัว ครับ เอาพี่น้องคำสุดท้ายเขา เฮ็ดคลิปได้ยาวหลายขันเบิ่ง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อไปแล้วเจอกันคลิปหน้าให้พากันอยู่ดีมีแฮงปังๆกันทุกคนนะคะเด้อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆไปแล้ว ทำนี่พอเจอกันคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์สดอย่างนี้โน่นนั่นก็ว่าไปพี่น้องจ้าไปแล้วบ๊ายบายค่ะไป จุ๊บ